ผืนป่าและหุบเขาในเขตภาคตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งติดกับประเทศพม่า ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับผืนป่าอื่นๆ ที่มักจะมีพระธุดงค์ท่านเข้าไปปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่อย่างไม่เคยขาด หากจะเล่าถึงประสบการณ์การธุดงค์ไปยังผืนป่าต่างๆมากมาย ของพระธุดงค์นั้น หลายรูปก็มีประสบการณ์แตกต่างกันออกไป รวมทั้งพระธุดงค์ที่ท่านเข้ามาปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่ในหุบเขาในเขตผืนป่าภาคตะวันตกก็เช่นเดียวกัน ในผืนป่านั่นเป็นแหล่งชุมนุมที่อยู่อาศัยหากินของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดด้วยกัน เรื่องราวอาถรรพ์ลึกลับต่างๆที่ซ่อนเร้นอยู่ในผืนป่าก็มีมากมายไม่ด้อยไปกว่ากัน ด้วยความที่เป็นผืนป่ากว้างใหญ่ไพศาลกินพื้นที่ทอดยาวไปหลายจังหวัดติดกับประเทศเพื่อนบ้าน บางจุดบางพื้นที่ก็ยังไม่มีใครสามารถเหยียบย่ำเข้าไปถึง แต่บางพื้นที่ที่ชาวบ้านรู้จักและเล่าขานสืบต่อๆกันมา นั่นก็คือเรื่องราวน่ากลัวของหุบเขาอาถรรพ์ที่ในสมัยก่อนนั้นมีพรานชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า เพราะว่ามีสัตว์ป่าเข้าไปหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้นมากมาย และอยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านมากนัก โดยที่ใช้เวลาเดินเท้าเพียงแค่ครึ่งวันก็ถึงที่หมายแล้ว สิ่งที่น่ากลัวแรกๆนั้นก็คือเสือ ที่มันก็แอบมาดักซุ่มล่าเหยื่อ ไม่ต่างอะไรกันกับพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า แต่ในภายหลังมีพรานพลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับเสือนั่นแทน เมื่อมีรายแรกมันก็ต้องมีรายต่อๆมา จนกลายเป็นที่หวาดกลัวให้กับพรานที่เข้าไปนั่งห้างในป่าบริเวณนั้น ภายหลังก็เลยไม่มีพรานกล้าเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าแห่งนั้นอีกเลย เพราะเสือหลังจากที่มันได้กินเนื้อหนังของพรานไปหลายราย เหมือนกับว่ามันจะกลายเป็นเสือสมิง กระสุนปืนไม่สามารถระคายผิวของมันได้ เพราะว่าเคยมีพรานที่รอดตายมา ใช้กระสุนปืนลองยิงมันแล้วหลายครั้ง แม้กระสุนปืนที่ลงคาถาอาคมปลุกเสกเอาไว้ก็ยังไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เช่นเดียวกัน เรื่องเสือสมิงหุบเขาอาถรรพ์นั่นก็เลยเป็นที่เล่าขานกันต่อๆมาในเวลานั้น เวลาผ่านไปเป็นปีไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำเข้าไปอีก แต่มักจะเห็นก็มีแต่พระธุดงค์ที่มักจะพากันเข้าไปปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา แม้จะมีชาวบ้านคอยเตือนว่ามันมีอันตรายจากเสือ แต่พระธุดงค์หลายรูปรับรู้แต่ก็ไม่ได้สนใจคำเตือนของชาวบ้านแต่อย่างใด เมื่อหายเข้าไปในป่าหุบเขาอาถรรพ์นั่น ก็ไม่เคยเห็นพระธุดงค์รูปไหน กลับออกมาจากหุบเขาอาถรรพ์นั่นอีกเลย รูปแล้วรูปเล่า จนชาวบ้านพากันคิดว่าพระธุดงค์เหล่านั้นท่านคงถูกเสือฆ่าตายมรณภาพไปหมดแล้ว แต่แม้ว่าจะมีข่าวพรานและพระธุดงค์ถูกเสือฆ่าตายอยู่ในหุบเขาอาถรรพ์นั่น พระธุดงค์หลายรูปท่านก็ยังมุ่งมั่นที่จะเข้าไปยังหุบเขา ไม่สนใจถึงอันตรายที่จะตามมา จนชาวบ้านเรียกขานหุบเขาแห่งนั้นว่าหุบเขาสมิงด้วยความเชื่อของชาวบ้านที่เล่าขานกันสืบต่อๆมาว่าเสือที่มันกินคนเข้าไปมากมายรวมทั้งพรานที่รอดตายกลับมาเล่าให้ฟังเชื่อแน่ว่าเสือตัวนั้นมันต้องกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็ยังมีทั้งพรานและพระธุดงค์เข้าไปลองดีในหุบเขาสมิงนั่นอยู่พรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าคนหนึ่งที่หากินอยู่ในผืนป่านั่นเช่นเดียวกันเคยเข้าไปที่หุบเขาสมิงนั่นครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ยอมย้อนกลับเข้าไปอีกเลยและมาเล่าให้ฟังว่าในหุบเขาสมิงนั่นเสือที่ชาวบ้านว่ากันว่ากลายเป็นเสือสมิงไปแล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆแถมเป็นเสือสมิงที่เป็นพระเสียด้วยซึ่งพรานผู้นั้นไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่าพระกลายเป็นเสือสมิงหรือว่าเสือสมิงมันสามารถแปลงกลายเป็นพระได้เนื่องจากวิชาอาคมของตนเองที่มีอยู่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือสมิงนั่นได้เลยที่จะพิสูจน์ให้แน่ชัดว่ามันเป็นเสือสมิงหรือว่าเป็นพระสมิงก็คงจะต้องดูตอนที่มันตายแล้วนั่นแหละแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะมีใครสามารถที่จะเข้าไปปราบเสือสมิงนั่นได้ทำได้เพียงแค่ปล่อยให้เวลาผ่านล่วงเลยไปจากเดือนเป็นปีจากปีเป็น2 ปี 3 ปีจนล่วงเข้าไปถึงปีที่10ก็คิดว่าเสือนั่นมันคงจะหมดอายุขัยตายไปแล้วแม้ว่ามันจะเป็นเสือสมิงก็ตามถึงได้เริ่มมีพรานพากันเข้าไปสำรวจยังหุบเขาสมิงนั่นอีกครั้งซึ่งเป็นพรานรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวอาถรรพ์ของปู่ย่าตายายที่ได้เล่าให้ฟังมากนักเกี่ยวกับเรื่องเสือสมิงในหุบเขาแห่งนั้นแต่แม้ว่าจะเป็นพรานรุ่นใหม่พรานเดือซึ่งมีวัยเพียงแค่20ต้นๆเท่านั้นก็ยังมีฝีไม้ลายมือในการใช้อาวุธและวิชาอาคมที่สืบทอดมาจากพ่อของตนเองไม่น้อยเช่นกันพอที่จะใช้ป้องกันภัยอันตรายจากอาถรรพ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแม้จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวของเสือสมิงแต่เรื่องผีป่าผีภัยและอาถรรพ์ต่างๆในผืนป่าก็ยังคงให้ความเคารพนับถือตามบรรพบุรุษของตนเองที่ยังคงสืบทอดต่อๆกันมาอยู่บ้างไม่ถึงขนาดกับว่าลบหลู่เสียทีเดียวแต่ที่ยอมสืบทอดวิชาอาคมต่อมาจากพ่อนั้นก็เพราะว่ามันใช้ได้ผลจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคงกระพันชาตรีหนังเหนียวปลุกเสกสัตว์อาคมต่างๆให้ใช้งานได้ดังใจนึกหรือปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ผลดีชะงักแต่ก็ยังไม่เคยได้ใช้วิชาอาคมของตนเองที่สืบทอดมากับสถานการณ์จริงๆเกี่ยวกับอาถรรพ์ในผืนป่าแต่อย่างใดครั้งนี้เมื่อตัดสินใจเหยียบย่ำเข้าไปยังหุบเขาสมิงใจหนึ่งก็อยากจะพิสูจน์เรื่องสมิงมันจะมีตัวตนเป็นอย่างไรอีกใจหนึ่งก็อยากจะทดสอบเกี่ยวกับวิชาอาคมของตนเองที่มีหากว่าเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆเกี่ยวกับเสือสมิงเข้าจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าสามารถจะเอาตัวรอดได้หรือไม่เพราะเคยได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆแม้แต่พรานหลายคนที่มีวิชาอาคมก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือสมิงนั่นได้ เมื่อเข้าไปเดินสำรวจจนทั่วก็พบเห็นเศษซากโครงกระดูกของทั้งมนุษย์และสัตว์ป่ากลาดเกลื่อนเต็มไปหมดเข้าใจแล้วว่าคงมีเสือหากินอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเป็นแน่แต่มันจะใช่เสือสมิงอย่างที่เคยได้ยินมาหรือไม่ก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีเดินเท้าหาร่องรอยของมันไปทั่วด้วยความระมัดระวังเพราะแม้ว่าจะเป็นพรานหนุ่มที่มีประสบการณ์น้อยเกี่ยวกับสัตว์นักล่าพวกนี้แต่ก็ไม่เคยประมาทยามเมื่ออยู่ในผืนป่าพรานเดือหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าเดือไม่เคยพลาดท่าให้กับสัตว์ร้ายในผืนป่าแม้แต่ครั้งเดียวไม่เหมือนพรานคนอื่นๆที่บางคนก็มีประสบการณ์จากสัตว์ป่าดุร้ายพวกนั้นมาบ้างแล้วแม้จะไม่มีอันตรายอะไรถึงชีวิตก็ตามส่วนคนที่พลาดท่าถึงกับชีวิตนั้นก็หมายถึงว่าคนพวกนั้นชะตาขาดเมื่อเจ้าเดือเดินสำรวจไปทั่วจนพบเจอกับรอยเท้าของเสืออยู่ใกล้ๆกับเศษซากของกวางป่าที่นอนตายอยู่ตัวหนึ่งจากเนื้อหนังของมันเพิ่งจะถูกกัดกินไปบางส่วนคาดว่าเสือมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกจึงได้มองหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ใกล้ๆกับซากกวางป่าตัวนั้นมัดห้างเสร็จแล้วก็นั่งมองสำรวจไปจนทั่วว่าจะมีพระปรากฏตัวออกมาให้เห็นหรือไม่ตามที่เคยได้ยินมาแต่ใจจริงแล้วเจ้าเดือคิดว่ามันน่าจะเป็นเสือเสียมากกว่าเพราะตามธรรมชาติลักษณะลายพาดกรของเสือมันก็เป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันกับพระธุดงค์ที่คลองกายด้วยผ้าสีเหลืองเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องพิสูจน์ให้แน่ชัดและจัดการมันให้ได้จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่บริเวณที่เจ้าเดือเดินสำรวจผ่านมาและบริเวณที่นั่งห้างอยู่นั้นนอกจากจะมีเศษโครงกระดูกของคนก็ยังมีเศษผ้าเหลืองของพระขาดวิ่นกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนั่งสอดสายสายตามองหาร่างของเสือที่มันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงกลางดึกก็ยังไม่มีวี่แววของอะไรโผล่เข้ามาให้เห็นแม้แต่อย่างเดียวเจ้าเดือทนอดหลับอดนอนเฝ้ารออยู่แบบนั้นจนฟ้าสางของอีกวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่มีวี่แววว่าเสือมันจะย้อนกลับมากินเหยื่อแต่ด้วยเจตนาที่ต้องการจะเข้ามาพิสูจน์ให้แน่ชัดว่ามันเป็นอะไรกันแน่เจ้าเดือจึงได้ล้วงเอาข้าวห่อเนื้อแห้งที่อยู่ในย่ามมานั่งกินกะว่ากลางวันจะเฝ้ารออยู่แบบนั้นจนกว่าจะพิสูจน์ด้วยตาของตนเองให้แน่ชัดกินข้าวห่อเสร็จช่วงสายๆไม่ทันจะถึง2 โมงก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้และกิ่งไม้แห้งดังใกล้เข้ามาบริเวณใกล้ๆกับนั่งห้างของเจ้าเดือต้องรีบคว้าปืนสอดสายสายตามองหาที่มาของเสียงไปทั่วสุดท้ายสายตาก็ไปสะดุดกับพระธุดงค์รูปหนึ่งอุ้มบาตรเดินดิ่งตรงมาใต้นั่งห้างของเจ้าเดือเจ้าเดือทำท่างุนงงเพราะไม่คิดว่าจะมีพระธุดงค์อาศัยอยู่ในป่านั่นจริงๆเมื่อพระรูปนั้นเดินมาถึงใต้ต้นไม้ที่เจ้าเดือมัดห้างอยู่ จู่ๆก็หยุดเดินและแหงนมองขึ้นไปบนนั่งห้างของเจ้าเดือที่ยังนั่งมองด้วยอาการงุนงงอยู่พร้อมกับเอ่ยปากขอรับบิณฑบาตจากเจ้าเดือหากว่าจะพอมีเศษอาหารเหลือให้พอได้ฉันประทังชีวิตได้บ้างเจ้าเดือได้แต่ทำท่าทางเงอะเงอะเงินเงินเพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อซึ่งอาหารซึ่งเป็นข้าวห่อของตนก็ได้กินไปหมดแล้วจึงได้เอ่ยปากลงไปบอกกับพระรูปนั้นว่ากระผมไม่มีอาหารใส่บาตรให้หรอกขอรับพระคุณเจ้าพระธุดงค์รูปนั้นก็ทำท่าทางยิ้มยิ้มโยมก็มีอาหารที่อยู่ในตัวของโยมนั่นแหละฉันขอบิณฑบาตหน่อยเจ้าเดือได้ฟังก็ยิ่งทำท่าทางงุนงงเพราะว่าอาหารของตนที่เตรียมมาได้หมดไปแล้วเหลือแต่ตัวเปล่าๆกับปืนและย่ามเท่านั้นเสียงของพระธุดงค์ได้บอกกับเจ้าเดือว่าให้ลงมาด้านล่างสิโยมที่ตัวโยมนั่นแหละมีอาหารที่ฉันขอบิณฑบาตเจ้าเดือก็ยิ่งงุนงงกับคำพูดของพระธุดงค์รูปนั้นแต่บังเอิญว่าไหวพริบของเจ้าเดือยังดีอยู่มองเห็นทางด้านหลังของพระธุดงค์มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่แทนที่จะปีนลงไปจากนั่งห้างตามที่พระธุดงค์รูปนั้นบอกกลับยกปืนขึ้นมาสับกระสุนยิงใส่เข้าไปที่ร่างของพระธุดงค์รูปนั้นทันทีกระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของพระธุดงค์จนหงายหลังผึ่งลงไปกับพื้นตามที่เจ้าเดือได้คาดการเอาไว้ว่าบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ทางด้านหลังของพระรูปนั้นนั่นมันก็คือหางนั่นเองร่างของพระธุดงค์ที่หงายหลังล้มตึงลงไปจู่ๆก็ลุกพรวดพลาดมากลายร่างเป็นเสือลายพาดกรตัวใหญ่ยาวเกือบ7 ศอกมันใช้กรงเล็บของมันตะปบและขย่มเข้าที่ลำต้นไม้ที่เจ้าเดือมัดห้างอยู่ด้านบนด้วยความตกใจที่รู้แล้วว่าบัดนี้เสือสมิงตามที่ได้ยินมามันมีตัวตนจริงๆแต่ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นพระสมิงหรือว่าเสือสมิงกันแน่ต้องหาวิธีที่จะจัดการกับมันให้ได้ไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถจะลงไปจากนั่งห้างได้แน่ล้วงกระสุนออกมาจากย่ามแล้วก็บริกรรมคาถาอาคมเสียงดังลั่นก่อนที่จะเป่าพรวดพรวดลงไปที่กระสุนปืนแล้วก็ยัดใส่ลำกล้องหันปลายกระบอกปืนสับไกโป้งเสียงดังสนั่นกระสุนปืนอาคมของเจ้าเดือพุ่งเข้ากลางหน้าผากของเสือสมิงลายพาดกรที่กำลังเขย่าต้นไม้อยู่ด้านล่างแทนที่มันจะเจาะเข้าไปในกะโหลกแต่กระสุนปืนกลับเด้งออกเสียงดังเพลงทำเอาเจ้าเดือถึงกับหน้าซีดเผือดเพราะว่ากระสุนอาคมยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือสมิงนั่นได้เลยแล้วจะจัดการฆ่ามันได้ยังไงล่ะทีนี้แต่เหมือนว่าไหวพริบของเจ้าเดือยังดีอยู่สังเกตเสียงที่ดังเพลงเมื่อคู่แล้วมองไปเห็นบาตรของพระธุดงค์ที่ตกอยู่ใกล้ๆตอนที่มันแปลงกายเป็นพระธุดงค์เข้ามาเจ้าเดือจึงหันปลายกระบอกปืนไปทางบาตรใบนั้นแล้วก็สับไกป้งกระสุนปืนพุ่งเจาะเข้าไปที่บาตรทะลุกระเด็นออกไป จู่ๆร่างของไอ้ลายเสือสมิงก็ทรุดหวบกองลงไปกับพื้นเลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกทำให้เจ้าเดือพอจะรู้ได้ว่าดวงใจของเสือสมิงมันน่าจะอยู่ในบาตรใบนั้นจึงได้ชักลำกล้องยัดกระสุนใส่เข้าไปอีกนัดแล้วก็สับไกโป้งยิงซ้ำเข้าไปที่บาตรจนพุ่งทะลุเข้าไปอีกรูเสียงไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนั่นแหกปากร้องโฮกดิ้นกระเสือกกระสนชักกระตุกอยู่เพียงครู่เดียวมันก็ขาดใจตายสนิทตาเหลือกถลนอ้าปากค้างเจ้าเดือนึกถึงคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเสือสมิงมันมักจะถอดดวงจิตของมันเอาไว้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันถือมาด้วยอาจจะเป็นตะเกียงหรือของอย่างใดอย่างหนึ่งจึงได้สุ่มลองยิงเข้าไปที่บาตรและมันก็ได้ผลจริงๆและสุดท้ายก็สามารถที่จะฆ่าเสือสมิงนั้นได้เมื่อเห็นว่าตนเองปลอดภัยแล้วจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งกลับออกจากผืนป่าหุบเขาอาถรรพ์นั่นทันทีครั้งนี้นับว่ายังเป็นความโชคดีของเจ้าเดือที่สามารถเอาตัวรอดกลับมาได้และยังช่วยเปลี่ยนความคิดที่บางอย่างที่ไม่เชื่อจากคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่โดยเฉพาะกับเรื่องของเสือสมิงว่ามันมีจริงๆ